ฮัลโหลครับ สวีดัสสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายโอปอนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี แต่พอดีผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เพิ่งมาอัดตอนเวลสามสิบซึ่งตันแล้ว เอางี้ดีกว่าครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดคือตัวไหน งั้นเดี๋ยวเราไปดูในโหมดฝึกซ้อมกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับตัวละครที่ผมชอบนั่นคือมอทอสนะครับ skill ของแรกก็คือเขาจะชาร์จดาบด้วยวิญญาณ แล้วก็ตบให้หน้าสะบันภายในเวลาหก ประมาณ หกถึงเจ็ด วิมั้งครับ นี่ครับ นี่คือ skill ของเขาแล้วจะสามารถ แล้ว skill หนึ่งของเขานั้นสามารถทำให้วิ่งเร็วขึ้นครับ skill ที่สองนั่นก็คือ มอทอสจะเรียกวิญญาณออกมาครับ มาล้อมรอบตัว ประมาณเอ่อ กี่วินะแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้าวินะครับ เป็นระยะสูงสุด แล้วพอถึงห้าวิปุ๊บเนี่ยครับ มันจะอยู่แบบนี้ปื๊ส อือแล้วก็สับมันอย่างนี้เลยครับ มอทอสนั้นนะครับ หลายๆคนเขาก็น่าจะถามกันนะครับว่ามอทอสเนี่ยควรเล่นเป็นสายอะไร damage กับ tank แต่สำหรับผมผมว่าน่าจะเล่นเป็นสายแท้งนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยครับค่อนข้างที่จะถึกนะครับ แล้วเปิดจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก แต่นี่ทุกคนเห็นว่าทำไมถึงไอ้นี่ ผมถึงไอ้นี่ทำไมมันตีแรงจัง เพราะผมออกเซต damage นะครับ แต่ส่วนมากผมจะเล่นเซตป้องกันมากกว่านะครับ มันจะถึกกว่า แล้ว skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้แบบเวลาเปิดเนี่ยครับ มันจะเป็นรูปหัวเกาะแตกอยู่ข้างบนนะครับ แล้วเพื่อนเราแล้วเกาะที่เขาแทงสมมุติแทงตัวนั้นนะครับ โดน skill แรกผมตีไปเกาะแตก แล้วมันจะไม่มีเกราะป้องกันนะครับ ก็คือจะตายง่ายมาก สมมติเราแอบในป่านะสุภาพจะฟังแค่นี้เลยครับ แล้วก็กด skill สอง แค่นี้ครับก็ตายได้แล้ว สำหรับเซต damage นะครับ บอกเลยนะครับ มัวทอสไม่ควรบวกคนเดียวนะครับถ้าเล่นสายแท้งจริงๆ ต้องควรบวกกับเพื่อน เพราะว่าเป็นตัวเปิดจังหวะ ค่าไม่ค่า ค่าจะบวกหนึ่งหนึ่งก็ต้องเซตตีครับ แต่ก็ต้องเน้นป้องกันไว้ด้วย ไม่งั้นมอทอสจะเป็นตัวที่เปราะเกินไปครับ ไม่เปราะเกินไปสิครับ เปราะมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มารีวิวไอ้นี่เฉยๆนะครับ ฮีโร่ที่ผมชอบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชอบมากหรอกผมอันนี้เป็นแค่อันดับสองของผม ตัวที่ผมเล่นทุกวันผมยังไม่อยากรู้เดี๋ยว ผมค่อยบอกคลิปหน้าดีกว่าครับ คลิปนี้ก็น่าจะไว้ รายละเอียดจบอันนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับ ส่วนคลิปเดี๋ยวผมจะไปลงครับ ส่วนคลิปหน้า ผมก็จะไอ้นี่นะครับ เอิ่มยังไงอะมารีวิวไอ้นี่ครับ บูคองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อีกประมาณสองสามวันดิ เพราะว่าไอ้นี่ผมไม่อยู่นะครับ อีกประมาณ เกือบหนึ่งอาทิตย์มั้ง ผมจะรีวิวตัว มันก็คือนาคอส ที่ผมจะเก็บซื้อ ก็เขาจะเป็นยังไงก็รอดูกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ทำอะไร ฮะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าเมื่อกี้มีเสียงอะไรเสียงเพื่อนผมเองนะครับ เขาเรียก ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า แต่ผมว่าคงไม่สนุกเท่าไหร่เนาะ อาทิตย์หน้าเราจะมารีวิวตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวละก่อนเพราะว่า เผื่อบางคนยังไม่เคยเห็น ไอสัตว์ เอ้ยเอ้ย ผมต้องขอโทษนะครับ กับการพูดคำหยาบ ขอโทษจริงๆครับ ผมให้ดูครับว่ามันจะอ๋อก็ว่า อืมเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ ตัวที่ผมจะซื้อ เป็นฮีโร่ อ้าวบูคองเปลี่ยนเป็นซินแล้วนี่หว่า นี่ครับ นี่คือ นาคอส งั้นก็จบไปที่หน้านาคอสเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ